แฉที่ออกมาเล่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ยืนยันนะว่า
สวัสดีคร
จริงหัรือเปล่าและเป็นใคร
บ วันนี้น้องปลื้มตื่นกี่โมงครับ
แต่ว่าข้อมูลก็น่าสนใจ
น้องปลื้มตื่นกี่โมงครับ
นี่นะครับ
ก็สอดคล้องกับที่คุณค่ะแต่ประเด็นคือยืนยันไม่ได้ว่านี่ ใช่คนที่รู้เรื่อง
น้องปลื้มตื่นตอนตี 5:30ครับ ตี 5:30เลยวันนี้
อ่ะติดตามกันต่อกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ใช่ไหมล่ะ
เฮียตี้
คือเรื่องนี้มันก็ต้องแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะ เรื่องของ
อ่าตื่นตอนตี 5:30 เลยเหรอลูก
สี่ของมายิงใครเนี่ยอันนี้ก็ต้องตามจับให้ได้
หนูมีนัดเหรอลูก
ขีดเส้นไว้แล้วใช่ไหมถึงวันที่
หนูมีนัดเหรอครับ
10 สิงหาคม
ค่ะ
นี่ก็จับได้เลย
ฮะลูกมีนัดเหรอลูก
ทีนี้เนี่ยตามกันต่อว่าบ่อนเนี่ยเป็นของใคร
มีนัดเหรอลูก อ่ามีนัดเหรอ
สถานที่เป็นของใคร
วันนี้
เปิดมาได้นานแค่ไหนมีคน
ตื่นเช้าขนาดนี้เลยใช่ไหม
รับผลประโยชน์จากบ่อนนี้
อ่า
มันก็ควรจะไปถึงจุดนั้นเลย
วันนี้สระผมไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณสันทนาเขาอุตส่าห์เอาเรื่องมาให้ดูใช่ไม่ใช่ยังไงเรียกคุยแล้วหรือยังนะคะ
สระผมใช่ไหม ครับ
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
สระผมไหมครับวันนี้
เรื่องบ้า แทงกันคุณผู้ชมแทงกันโดยความเข้าใจว่ากระต่ายถูกเอาไปทำอาหารกิน
สระผมไหมครับวันนี้ วันนี้หนูสระผมไหม สระผมไหมล่ะ
ลักษณะคนแทงเนี่ยก็คือเป็นร้อยเอกหญิงด้วยนะคะ